นกปากห่างนับหมื่นตัว ลงกินหอย ในทุ่งนาข้างๆบ้านครับ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมขอนำเสนอคลิปวิดีโอครับ นกปากห่างครับ มากินหอยเชอรี่ ในทุ่งนา ก่อนรับชมฝากกดติดตามด้วยครับ เช้าวันนี้ครับขับรถมา ข้างๆทุ่งนา เห็นนกปากห่างมามากครับเลยถ่ายให้พี่น้องได้ดูครับ นับเป็นหมื่นตัวครับ ไม่รู้ว่าอพยพมาจากไหนครับ พี่น้องก็ ติดตามชมครับดูความสวยงามของนกปากห่างนะครับ ซึ่งเป็นสัตว์สงวนครับ เพราะปีนี้ชลประทานน้ำในเขื่อนมากเป็นพิเศษครับ เลยเปิดให้ทำนาปรังครับ นาครั้งที่สองครับ น้ำก็เลยเต็มทุ่งนาครับ ก็เป็นโอกาสของนกปากห่างครับ มาหากินหอยเชอรี่ในทุ่งนาครับ ไม่รู้ว่ามันรู้ได้ยังไงครับ แถมมามากเป็นพิเศษครับผมไม่เคยเห็นนก มามากขนาดนี้ครับ ก็เลยอดถ่ายไม่ได้ครับที่จะให้พี่น้องได้รับชมกันครับ อย่าลืมกดติดตามไว้จะมีคลิปตอนต่อไปให้รับชมครับ